ผมเคยทำคลิป Megaman X หนึ่ง ถึง เอ็กซ์ ห้า ไปเมื่อหลายๆปีที่ผ่านมา ไม่น่าเชื่อว่าทุกวันเนี่ยยังมีคนร้อยผมทำ เอ็กซ์ หก ถึง เอ็กซ์ แปด อยู่เลย ก็ได้ครับ จัดไป เพราะว่าผมก็อยากทำอยู่เหมือนกัน คลิปนี้ก็เลยต้องเริ่มจาก เอ็กซ์ หก ก่อนเลย แม้ว่าภาคนี้จะเป็นภาคที่แฟนเกมเขาอีกันก็เหอะ แต่นี่ก็เป็นหนึ่งในภาคที่มีคอนเทนต์หนาแน่นจนมีอะไรให้เล่าเยอะอยู่เหมือนกัน ดังนั้นเกมเก่าเล่าใหม่ในวันนี้ ผมจะพาย้อนกลับไปนู่นเลย ยุค PlayStation หนึ่ง ไปดูกันว่าทำไมภาคนี้แฟนเกมเขาถึงได้อีกันเหลือเกินแต่ว่าก่อนที่จะมารับชมก็เช่นเคยครับ หากคุณยังไม่ได้กด Subscribe ให้กันก็อย่าลืมกดให้กันเบาๆที่ปุ่มด้านล่างคนละหนึ่งครั้ง แล้วก็เช่นเคยวิดีโอตัวนี้ยังคงสนับสนุนโดยร้าน จี พี ยู ทู Shop หากคุณอยากจะได้คอมดีๆสักเครื่องไว้เล่นเกมก็ต้องร้านนี้เท่านั้น ถ้าเกิดสนใจก็อย่าลืมไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์เพจใต้คลิปกันได้เลยครับ เอาละก็ขายของกันอย่างเคยไปแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาดูกันว่าเกมสุดฮิตอย่าง Megaman Xtreme ทำไมภาค หก มันถึงเป็นภาคที่แฟนเกมไม่ค่อยชอบกันเท่าไหร่ มารับชมกันได้เลยครับ สำหรับ Megaman X หก ในทีแรกมันคือภาคที่ผมรู้สึกว่ามันเท่เหลือเกิน เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าพลังของ X คืออะไร พลังของ X Rockman X หรือว่า Megaman X ที่แล้วแต่คนจะเรียก พลังของเขาก็คือปืนพลังงานที่เรียกว่า Buster แต่เนื่องจากภาคที่แล้วหลังจากที่ตัวละครหลักอย่างเซโร่ได้ตายไป X จึงได้รับสืบทอดดาบพลังงาน C Saber ที่แปลว่าเราจะมีทั้งปืนและก็ดาบ มันก็เลยทำให้ตอนที่ผมได้เห็นคอนเซปต์ภาคนี้เป็นครั้งแรกผมโคตรตื่นเต้น เพราะบอกตามตรงว่าในภาค เอ็กซ์ สี่ และก็ เอ็กซ์ ห้า ผมชอบดาบ C Saber ของเซโร่แต่ว่าผมไม่ชอบเล่นเซโร่เพราะว่าเซโร่มันไม่มีเกราะพอ เอ็กซ์ หก เขาเอาดาบของเซโร่มาให้เราใช้ มันก็เลยไม่มีอะไรที่เราจะว้าวไปกว่านี้อีกแล้ว แต่ก็นั่นแหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมวาดฝันไว้ มันก็จบลงได้ไวเหลือเกิน เพราะตอนแรกผมจินตนาการว่าเราจะได้ฟันแบบนี้ แต่เอาเข้าจริงแล้วมันคือแบบนี้ ผมถึงกับคิดเลยว่าในเมื่อมันช้าขนาดเนี้ยมันจะใช้สู้ได้ยังไง ขนาดลอง dash สลับกับฟันแบบ Hyper Slash มันก็ยังไม่ work อยู่ดี เพราะเหมือนกับว่าดาบอันเนี้ยมันไม่ได้ใช้ในการต่อสู้หลัก แต่มันเอาไว้ฟันอะไรสักอย่างที่ Buster ทำลายไม่ได้ เช่นพวกกล่องไม่ก็พวกพลังงาน ซึ่งอะไรแบบเนี้ยในเกมมีไม่น่าถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละครับ มันเลยเป็นอะไรที่ผมโคตรผิดหวังเลย ผมเคยวาดฝันเอาไว้ว่าถ้าเกิด X มันใช้ดาบได้คล่องพอๆกับเซโร่มันก็คงจะดี อุตส่าห์นำเสนอแบบนั้นมาแล้วแท้ๆแต่ไงไปไม่สุดซะงั้น ภาคนี้มันก็เลยมี first impression ที่ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และนอกจากนั้นแล้วตัวเกมในภาคนี้ก็ถือว่าออกแบบมาได้ไร้ balance และบัดซบเป็นที่สุด ซึ่งก็เป็นเรื่องพวกนี้แหละครับที่แฟนเกมเขาต้องส่ายหน้า มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือการออกแบบฉากที่โคตรไม่สมดุล อย่างหลายๆฉากในภาคเนี่ยมันถูกออกแบบมาได้รู้สึกว่ามันกวนตีนเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นฉากที่มันยากเกินไป หรือไม่ก็ซับซ้อนโดยไม่จำเป็น แล้วก็การวางมอนวางอุปสรรคที่ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องโดนแบบที่เลี่ยงแทบไม่ได้ แถมบางครั้งอะอะไรพวกนี้มันอาจจะทำให้เราแย่จนถึงกับขั้นตายได้เลย แล้วไหนจะเหตุการณ์ Nightmare Effect ที่ทำให้อุปสรรคในด่านมันยากขึ้นอีกอ่ะเผื่อใครที่ไม่รู้นะครับว่า Nightmare Effect คืออะไร อธิบายง่ายๆเลยก็คือมันคือผลกระทบอย่างหนึ่งของไวรัส Nightmare ที่จะเกิดขึ้นเมื่อเราตบบอสตัวใดตัวหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น ด่านป่าหรือว่าด่านศาลเจ้า ฉากมันจะมืดปิดวิสัยทัศน์ ด่านหุ่นยนต์หรือว่าด่านน้ำแข็งมันจะมีอุกกาบาตตกใส่ ด่านแมกมาหรือว่าด่านเครื่องบดมันจะมีแท่งเหล็กโผล่ขึ้นมาขวาง แล้วก็ด่านพิพิธภัณฑ์กับด่านห้องเลเซอร์ มันก็จะมีแมลงตัวเล็กๆโผล่มาบังการโจมตี ซึ่งผมมองว่ามันไม่ได้ท้าทายเลย แต่มันโคตรน่ารำคาญ ถ้าแบบท้าทายมันคือด่านเจ็ตสกีในภาค สี่ กับภาค ห้า อันนั้นน่ะเรียกว่าท้าทาย แต่กับภาคเนี่ยมันออกแนวกวนตีนผู้เล่นไปหน่อย โดยเฉพาะเรื่องฉากมืดเนี่ยมันน่ารำคาญชิบหาย คืออย่างด่านน้ำแข็งที่มันลื่นควบคุมยากกับด่านเครื่องบดขยะ อันนั้นน่ะคือมันน่ารำคาญก็จริง แต่ถ้าเกิดเราเก่งหรือว่า step ดี มันก็ไม่ได้ยากเกินที่จะพยายาม แต่กับฉากที่มันมืดแล้วมันมาปิดการมองเห็นเนี่ยมันน่ารำคาญจริงๆนะ มันไม่ได้ท้าทายเลย แถมยิ่งเล่นมันยิ่งน่าโมโห อันนี้คือยังไม่นับการเก็บไอเทมที่โคตรยากอีกนะครับ บางอันยากไม่พอ มีบังคับว่าต้องใช้ item part เพิ่มอีกต่างหาก แล้วอย่างเกราะในด่านพิพิธภัณฑ์เนี่ยไม่รู้ใครคิด ด่านอื่นอย่างมากมันก็แค่ยาก แต่ว่าด่านนี้คุณต้องมีดวงหากคุณอยากได้ life up ไม่ก็เกราะ ในทีแรกผมคิดว่าฉากเนี่ยมันจะคล้ายๆกับด่าน Cyber Peacock ในภาค สี่ ที่แบบให้เราแข่งกับเวลา แต่ผมทั้ง test ทั้งศึกษามาแบบมั่นใจ ว่ายังไงมันก็คือการสุ่มมิน่าล่ะ คนที่เขาเล่น speedrun แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาถึงไม่ค่อยชอบภาคนี้กันเท่าไหร่ คือแบบมันไม่ใช่หน้าที่ของผู้เล่นปะวะ ที่ต้องมาหาวิธีพิสดารเพื่อที่จะเข้าไปเก็บไอเทมเนี่ย มันควรจะเป็นหน้าที่ของผู้พัฒนาที่ต้องออกแบบมาให้มันควรจะผ่านได้ ประมาณว่าแบบเห็นแล้วแหละว่าทำได้แต่คุณจะเก่งหรือไม่ก็อีกเรื่อง เนี่ยถ้าเกิดเป็นแบบเนี้ยผมจะไม่หงุดหงิดเลย และอย่างที่สองบอสที่ความยากโคตรแกว่ง โดยปกติแล้วไม่ว่าจะเป็นภาคไหนของซีรีส์ Megaman สิ่งที่เรียกว่าบอสมันคือสิ่งที่จะสร้างความลำบากให้กับเราได้เสมอ อย่างน้อยๆก็ตอนที่เจอครั้งแรก แต่กับภาคนี้อะไรวะ อะไรของมึง เอาดาบซีเซเบอร์ฟันแรกแบบไม่ต้องหลบมันก็ยังชนะ ยิ่งใครที่เล่นเซโล combo กับ barrier เป็นนะ โอ้โห ไม่มีบอสตัวไหนที่จะต้านทานคุณได้เลย แล้วคือพอมันเป็นแบบเนี้ยมันจะมีความหมายอะไรให้น่าจดจำมาถ้าเกิดให้ผมเลือกนะว่าภาคเนี้ยมีบอสตัวไหนที่มันใช้ได้อยู่บ้าง ผมมีให้สองตัว ตัวแรกคือบอสเต่ายักษ์ไอตัวนี้ต้องใช้ C Saber ทำลายเพชรที่อยู่ข้างหลังมันถึงจะได้รับความเสียหาย แล้วการที่มันโจมตีด้วยการมุดเข้าไปในกระดองแล้วหมุนไปทั่วฉากมันก็เป็นอะไรที่ยากที่จะหลบ ส่วนตัวที่สองคือสมเสร็จใส่ชุดนักบินอวกาศ ที่ถ้าเกิดโดนโจมตีมันจะแยกร่าง ยิ่งโจมตีร่างแยกมันก็เยอะ แล้วมันก็จะจัดการยากขึ้น แถมโอกาสที่คุณอาจจะสับสนจนหาตัวจริงของมันไม่เจอ มันก็มีโอกาสค่อนข้างสูง แต่กับตัวที่เหลือผมว่าโคตรห่วยแตก บางด่านแม่มยากมากกว่าจะไปถึงบอส แต่พอไปถึงบอสดันง่อยจนเหมือนไม่มีความหมายที่เราจะไปสู้เลย คือถ้าเกิดจะถามว่าในซีรีส์ Megaman เนี่ยบอสทั้ง แปด ภาคไหนกากที่สุด ผมว่าก็ภาคนี้นั่นแหละครับ แต่ว่ามันดันแปลกมากที่บอสตัวอื่นที่ไม่ใช่บอสทั้ง แปด มันดันโคตรโหดเลย ซึ่งในภาคนี้จะมี สาม ตัว ตัวแรก Nightmare King ไอตัวนี้จะเป็นบอสตัวแรกที่เราได้เจอเมื่อเข้ามาในแลบความน่ารำคาญของมันคือกว่าจะโผล่มาให้โจมตีได้แต่ละทีเนี่ยมันยากเหลือเกิน แถมโผล่มาก็ทำความเสียหายรัวๆไม่ได้อีก โดยเฉพาะกับ X ตัวที่สอง High Max ไอตัวเนี้ยหนักเลย เพราะมันไม่ได้บอกวิธีการต่อสู้สำหรับไอตัวนี้ทั้งปืนทั้งดาบยิงมันไม่เข้า ตอนเด็กผมจำได้เลยว่าผมเคยเลิกเล่นเพราะว่าไม่รู้วิธีสู้เนี่ยแหละอ่ะสำหรับคนที่ไม่รู้ไอตัวเนี้ยต้องใช้ Buster ยิงให้ตัวมันกระพริบ จากนั้นก็เอาพลังอะไรก็ได้ที่เป็นพลังของบอสยิงซ้ำมันถึงจะได้รับความเสียหายในเรื่องนี้ผมไม่รู้ว่าเกมมีบอกไว้ตรงไหนในการสนทนาไหม แต่ในตอนเด็กที่ผมอ่านอิงไม่ออกอ่ะ นี่คือความยากที่ผมไม่มีทางรู้ได้เลย ตัวที่สาม เกต บอสสุดลีลาที่กว่าจะทำความเสียหายได้คือน่ารำคาญเป็นที่สุด เพราะไอ้ตัวนี้ก็คล้ายกับไฮแม็กคือ Buster และก็ดาบทำความเสียหายมันไม่เข้า อันนี้ถ้าเกิดอยากจะทำความเสียหายให้มันก็ต้องรอโอกาสเท่านั้น โดยที่โอกาสก็คือต้องรอให้มันปล่อยก้อนพลังงานออกมา แล้วเราก็ต้องหลบก้อนพลังงานให้พ้น แล้วใช้ C Saber ฟันทำลายมันทิ้ง เพื่อให้ตัวพลังงานดีดกลับใส่ตัวบอสมันเอง แต่ปัญหาก็คือไอ้บอสตัวเนี้ยมันลีลา มันไม่ค่อยยอมปล่อยพลังใส่เราสักที แล้วก็จะลอยใส่เราอยู่ได้ คือถ้าเกิดจะถามว่ามันเก่งไหม ผมว่าเฉยๆ King Nightmare เก่งกว่าไอ้บ้านี่เยอะ แต่ไอเนี่ยมัน act นานไปหน่อย แต่อย่างตัวสุดท้ายที่เป็น last boss อันเนี้ยผมไม่ค่อยอยากจะพูดถึง ถ้าเกิดคิดว่าบอสหกในแปดตัวที่ผมว่ามันกากแล้ว อันเนี้ยคือกากกว่าประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ คืออีหยังวะ ก่อนหน้าตั้งนานกว่าจะฆ่าได้ แต่กลับไปตัวนี้รัวดาบแค่ไม่กี่ครั้งเองตายเฉยเลย คือไม่รู้ว่ามาเป็น last boss ได้ยังไง เพราะงั้นเรื่องบอสที่ไม่คงเส้นคงวามันเลยค่อนข้างชัดเจน ส่วนที่ควรจะเป็นเอกลักษณ์ก็ดันง่ายเกินไปไม่น่าจดจำ ส่วนอันที่มันยากมันก็ดันยากซะจนความดันแทบขึ้น balance ในภาคเนี้ยมันก็เลยมีตั้งแต่ง่ายแบบหลับตาเล่นได้ยันปาจอยทิ้ง ไม่รู้ว่าใครเขาออกแบบ balance ในภาคนี้นะ แต่เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ test ความยากก่อนปล่อยเกมมาเลยจริงๆ เรื่องที่สาม เนื้อเรื่องที่รู้เลยว่าทำแบบเผางาน ด้วยความที่ภาคห้าเขาทำจบไว้ดีแล้ว มันตราตรึงใจแบบสุดๆ แบบที่ไร้เรื่องติดค้าง ทำให้ในภาคเนี้ยเขาก็เลยต้องสร้างเรื่องราวใหม่ๆ เพื่อทำให้ความชิบหายใหม่ๆมันเกิดขึ้น คือในส่วนนี้ผมไม่ขอออกความเห็นว่าดีหรือว่าไม่ดี เพราะคนที่เขาชอบก็มีเยอะ ส่วนคนที่เขาไม่ชอบมันก็เป็นสิทธิ์ แต่กับเรื่องที่ผมต้องพูดเพราะผมรับไม่ได้เลย นั่นคือเซโร่แม่งกลับมาได้ยังไง คือภาคห้าเนี่ยเซโร่สละตัวเองปกป้อง X แล้วก็ฝากฝังให้ X ปกป้องโลกต่อไป มันคือฉากจบที่แฟนเกมร้องไห้เสียน้ำตาแบบที่โคตรตาตรึง แต่กลับภาคนี้จู่ๆเซโร่ก็กลับมาด้วยเหตุผลประมาณว่า อ๋อ ตอนนั้นซิกมาไม่ได้ทำลายฉันทิ้ง ฉันก็เลยพยายามซ่อนตัวแล้วก็ซ่อมแซมตัวเอง นั่นแหละครับ เหตุผลที่แกพูดโคตรแถเลยคิดภาพว่าถ้าเกิดเราไปดู Avenger Endgame เห็น Iron Man ตายตอนจบ พอฉาก End Credit โทนี่สตาร์คโผล่มาแล้วบอกว่า อ๋อ Arc Reactor ช่วยฉันไว้จากรังสีแกมมาของ Infinity Stone เนี่ยคุณจะรู้สึกยังไง คือพวกเนื้อเรื่องที่ตัวร้ายไม่น่าสนใจหรือว่า move on จากซิกมาไม่ได้ ผมไม่ได้ติดนะ แต่เรื่องราวของเซโร่ที่มันจบดีแล้ว การที่เซโร่สืบทอดทั้งอาวุธทั้งเจตนาให้ X ผมว่ามันคือดีแล้วอะแล้วคือเองจะฟื้นคืนชีพกลับมาทำไมวะ มันเสียหมดคือเรื่องเนี้ยแฟนๆเกมที่เป็น เอฟ ซี ของเซโร่ที่เขาถูกใจมันก็มีเยอะ แต่กับคนที่เขาไม่ชอบถึงขั้นสาปส่งมันก็มีไม่น้อยเลย ส่วนเหตุผลที่เขาทำแบบเนี้ยไม่บอกก็รู้ครับ กลัวโดนแฟนเกมด่าว่าไม่มีเซโร่นั่นแหละ ก็ถ้าเกิดคุณรู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นแบบนั้น แล้วคุณจะให้เซโร่มันตายแต่แรกทำไมวะ งง ส่วนเรื่องที่เหลืออย่างพวกเรื่องเสียงพากย์เพลงประกอบ ผมว่าอันเนี้ยมันก็แล้วแต่คนเขาจะชอบแต่ไอ้สามเรื่องแรกที่ผมว่าไป อันนั้นผมมองข้ามไม่ได้จริงๆ เพราะทั้งหมดที่ผมว่าไปมันคือเอกลักษณ์ของเกมนี้เขาเลย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องในรูปแบบการ์ตูนโชเนน ด่านที่สร้างสรรค์และก็บอสที่น่าจดจำ ยังไงมันก็คือความดีงามที่เราคาดหวังมาเสมอว่าเราจะได้จากเกมนี้แต่ภาคเนี้ยเรื่องพวกนั้นมันไม่ work เลยสักอย่าง เหตุผลหลักๆที่มันเป็นแบบนั้นก็คือเขารีบครับ ภาคห้าออกมาได้ไม่ถึงปีก็เข็นภาคหกออกมาเลยโดยที่ไม่ได้วางแผน น่าจะเป็นเพราะว่าภาคห้ากระแสมันดี ใครๆก็รักเล่นแล้วถูกใจทุกคน เขาก็เลยทำต่อเลยโดยที่ก่อนหน้านั้นไม่เคยได้วางแผน balance โดยรวมมันก็เลยออกมาเป็นแบบที่เห็นนั่นแหละครับ เหมือนกับว่ารีบๆทำให้มันเสร็จๆไปรีบขายโดยที่ไม่ได้ test ในเรื่องความเหมาะสม น่าเสียดายที่ทุกภาคอะทำได้ดีมากมาตลอด แล้วภาคห้ามันก็ปิดฉากได้ดีแล้ว แต่ดันโดนปลุกขึ้นมาให้ทำต่อแบบหยาบๆเพราะเพียงแค่ว่ามันขายได้ไปซะอย่างนั้น แต่ว่าถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้แปลว่าภาคนี้มันจะมีแต่ข้อเสียนะครับ ข้อดีมันก็มีไม่ใช่มีแต่เรื่องแย่ อย่างเรื่องดาบ Z Saber ที่ผมบอกว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์ แต่มันก็ถูกทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อใช้ร่วมกับส่วนเสริมอย่างเกราะ เพราะชุดเกราะในภาคนี้ถ้าเกิดไม่นับ Ultimate Armor กับ Falcon Armor เกราะเสริมทั้งสองอย่าง Blade Armor หรือว่า Shadow Armor ก็ถือว่าเป็นของเด็ดขอเริ่มจาก Blade Armor ก่อน เกราะนี้เป็นเกราะที่ค่อนข้างแอบแถเหมือนกัน เพราะว่านี่เป็นเกราะที่ support การใช้ดาบ โดยที่ด็อกเตอร์ไลท์ในแคปซูลให้เหตุผลว่า อ๋อ ก็เพราะว่าฉันรู้ไงล่ะ ว่าสักวันมันจะได้ใช้ ครับ แอดมินนักท่องอนาคต ส่วนพลังของเกราะนี้จะมีตามนี้ ส่วนหัวลดการใช้พลังงานของอาวุธบอสลง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ และก็เพิ่มจำนวนการยิงแบบปกติถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนลำตัวใช้ลดความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และก็ยังมาพร้อมกับ Giga Attack ที่จะปล่อยคลื่นดาบใส่ศัตรูที่อยู่ด้านหน้าส่วน Buster จะทำให้เราชาร์จยิงแบบ plasma shot ได้เหมือนกับภาคสี่ แต่ขนาดจะเล็กลงและก็เบาลง และถ้าเกิดชาร์จยิงพร้อมกับกดขึ้นจะเป็นการฟาดด้วยดาบที่แรงกว่าปกติ ส่วนขาจะทำให้เราสามารถ dash กลางอากาศในทิศทางซ้ายขวาบนล่างได้คล้ายกับภาค สาม เพียงแต่มันสามารถพุ่งไปได้ไกลกว่าปกติกว่าเดิมถึง สอง เท่าสำหรับเกราะนี้บอกตามตรงว่าผมไม่ชอบเพราะว่ามันไม่ค่อยโดดเด่น แต่การ dash กลางอากาศก็ทำให้มันมีประโยชน์ในการเข้าไปเก็บไอเทมหรือใช้ผ่านในด่านยากๆ อย่างด่านน้ำแข็งตอนที่บล็อกตกลงมาเนี่ยช่วยได้เยอะเลย และเกราะอีกอัน Shadow Armor เกราะสุดเท่สีดำที่หลายๆคนเรียกติดปากว่าเกราะนินจา เกราะนี้ผมชอบมาก ชอบที่สุดในซีรีส์นี้แล้ว แล้วมันก็เป็นเกราะที่ทำให้ C Saber แสดงพลังออกมาได้สูงที่สุด โดยที่พลังของมันจะมีดังนี้ ส่วนหัวทำให้เราสามารถใช้งาน C Saber ได้ไวกว่าชุดอื่น ส่วนลำตัวจะลดความเสียหายลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถใช้ Giga Attack ที่จะปล่อยคลื่นวงดาบรอบตัว ซึ่งโคตรแรง บอสบางตัวโดนเข้าไปแทบดับส่วน Buster จะเปลี่ยนจากการยิงพลังงานให้กลายเป็นการยิงดาวกระจาย ส่วนการชาร์จยิงจะเป็นการฟาดที่รุนแรงกว่าปกติและแรงกว่าชุด Blade Armor ส่วนขาจะทำให้เราเกาะกำแพงกับเพดานได้เหมือนกับนินจา แล้วก็ทำให้หนามที่เป็นจุดอ่อนของ X นั้นหายไป แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือหากใส่ Shadow Armor เราจะไม่สามารถใช้พลังที่ได้มาจากบอส มันก็คล้ายกับ Gear Armor ในภาค ห้านั่นแหละครับ ดังนั้นถ้าเกิดอยากจะใช้เกราะนี้เราก็ต้องพึ่งพลังของมันเพียวๆเลย มันเลยทำให้บางฉากอาจจะยากเกินไปแถมให้นิดหนึ่งกันละกันว่า Falcon Armor ที่แถมมาจากภาค ห้า ล่ะ ยังใช้ได้ดีอยู่ไหม อันนี้บอกเลยครับว่าถ้าเกิดได้เกราะใหม่มาก็เปลี่ยนเถอะ เพราะเขาให้เหตุผลว่าเกราะในภาคเนี้ยได้รับความเสียหายจากภาคที่แล้วทำให้ระบบการบินใช้งานไม่ได้เหมือนเดิม รวมไปถึงกระสุน Piercing มันก็เบาลงแถมไม่ทะลุทะลวงอีก ส่วน Ultimate Armor ที่ได้มาจากการกดสูตร อันนั้นไม่ต้องพูดถึงโกงชิบหายเหมือนเดิมส่วนอีกเรื่องที่ผมไม่คิดว่าภาคเนี่ยเขาจะมีลูกเล่นอะไรแบบนี้ซ่อนอยู่ เพราะเมื่อก่อนผมไม่รู้ นั่นคือระบบ rank แล้วก็ชิ้นส่วน part ขอเริ่มจาก part ก่อน part ในภาคนี้ก็เหมือนกับภาคที่แล้วนั่นแหละครับ มันจะเป็นเหมือนกับ perk เสริมที่จะทำให้ X หรือว่า Zero มีความสามารถที่โดดเด่นขึ้น มันก็จะมีทั้ง part ที่สามารถใช้แบบร่วมกันแล้วก็แยกกัน อันที่ใช้ร่วมกันก็อย่างเช่นวิ่งได้เร็วขึ้น dash ได้ไกลขึ้น อันที่ใช้แยกกันก็อย่างเช่น ยิงไวขึ้น ยิงไม่ต้องชาร์จ ไม่ก็ใช้ดาบตัดกระสุน โดยที่ part พวกนี้จะมีวิธีเก็บอยู่สองอย่าง อย่างแรกก็แน่นอนไปตบบอสมาซะ อันนั้นมันจะได้ part มาเลยแน่นอน ส่วนอันที่สองคือช่วยพวกตัวประกันที่อยู่ในฉากเมื่อก่อนผมไม่เคยอยากช่วยพวกมันเลย เพราะบางตัวมันก็ช่วยยากเกินไป แต่พอมารู้ว่าถ้าเกิดช่วยแล้วจะได้ของเนี่ย อันเนี้ยบอกเลยว่าต่อให้ตัวแตกผมก็ยอม ซึ่งตัวประกันพวกนี้โชคดีที่ว่าพวกมันจะไม่ตายจากการโจมตีทั่วไป เว้นแต่ว่ากับศัตรูที่เรียกว่า Nightmare อันนี้คือต้องระวังหน่อย เพราะหาก Nightmare จับตัวประกันได้เมื่อไหร่ มันจะเข้าควบคุมตัวประกันตัวนั้นทำให้เราต้องทำลายทิ้ง ซึ่งมันก็แปลว่าเราอาจจะอดได้ part ชิ้นนั้นไปเลยตลอดการเล่น หากอยากจะได้ก็ต้องเริ่มเล่นใหม่เท่านั้นแล้วก็เป็นในส่วนของ part เนี่ยแหละครับที่จะทำให้ rank ของภาคเนี่ยมันมีผล คือผมขอสารภาพก่อนว่าตอนภาค ห้า ผมจำไม่ได้แล้วว่า Hunter Rank เนี่ยมันคล้ายๆกับภาคนี้ไหม แต่ภาค ห้า เนี่ยพวก part คือมันไม่ต้องสนใจก็ได้เพราะว่าเกมมันไม่ได้ยาก และต่อให้เราสนใจมันก็ไม่ได้ยากเย็นในการเก็บ rank อยู่ดี แค่เราตบบอสผ่านฉากไปสักพักมันก็อัพ rank ให้แล้ว แต่กับภาค หก การอัพ rank แค่นั้นมันยังไม่พอ เพราะสิ่งที่จะทำให้เราเก็บแต้ม rank ได้มากกว่าเดิม นั่นคือเราต้องคอยฟาร์มไอเทม ไอเทมที่ว่าก็คือก้อนพลังงานที่ drop จาก Nightmare นั่นแหละครับ ไอ้ก้อนสีฟ้านั่นแหละที่แบบถ้าเกิดไม่เก็บมันจะฟื้นคืนชีพได้อะนั่นแหละครับ มันคือสิ่งที่จะทำให้ rank ของเราพัฒนาไปได้จนถึงขีดสุด เพราะ rank ของเรายิ่งพัฒนาไปได้ไกลเท่าไหร่ การใส่ part มันก็จะทำได้มากขึ้น แล้วบาง part เนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรจำเป็น ยกตัวอย่างเกราะหัวของ Shadow Armor ฉากนี้เราจะต้องใช้การ dash ของ Blade Armor ผสมกับ part dash ไกลเท่านั้น ไม่งั้นเราจะไปเก็บไม่ถึง เนี่ยผมถึงได้บอกไงว่ามันจำเป็น เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็น Megaman ภาคแรกที่มีระบบฟาร์มเข้ามาเป็นคอนเทนต์ แล้วคือมันแยกออกจากกันด้วยนะไอ้ X กับ Zero เนี่ย ใครเป็นตัว main หลักตัวไหนก็ต้องเอาตัวนั้นไปฟาร์มจนกว่าจะได้ rank ที่ต้องการเพื่อใส่ part ที่เหมาะสม โชคดีที่การฟาร์มพลังงานของ Nightmare มันจะทำซ้ำได้ประมาณ สองถึงสาม รอบ ถ้ามันเป็นแบบเก็บทีเดียวแล้วไม่โผล่มาอีกเลย บอกได้เลยว่ามันน่าจะบัดซบเป็นที่สุด นั่นแหละครับ ข้อดีของภาคนี้ที่ผมว่ามันเหนือกว่าภาคที่ผ่านมา มันมีระบบเกราะที่ล้ำเท่ และก็ทำให้ดาบที่เป็นของใหม่มันเปล่งประกายได้จนถึงขีดสุด แล้วระบบการฟาร์มเนี่ยผมว่ามันก็แอบดึงดูดใช้ได้เลย ปกติผมเล่นเกมซีรีส์เนี่ยอย่างมากก็ หนึ่งถึงหนึ่ง ชั่วโมงครึ่งก็จบแล้ว แต่กับภาคนี้ทั้งฟาร์ม part ทั้งฟาร์ม rank มันทำให้ผมติดหนึบได้เกือบ สาม ชั่วโมง แต่ก็นั่นแหละครับ นอกจากนั้นแล้วทุกอย่างก็ไม่เคยถูกใจผมเอาซะเลย ไม่ว่าจะเป็นบอส การออกแบบฉาก เนื้อเรื่อง balance มันก็กลวงแบบสุดๆ ถ้าเกิดจะถามว่าผมรู้สึกยังไงกับภาคนี้ โดยรวมแล้วคือผมไม่ชอบ คือผมแอบเสียดายอะที่เรื่องเกาะกับเรื่องฟาร์มของเนี่ยไงมันต้องมาอยู่ในภาคที่ไม่ค่อยดีแบบนี้ไปซะได้ ส่วนตัวแล้วยังไงผมก็ชอบแบบภาค สี่ ภาคนั้นคือออกแบบได้ดีทั้งเนื้อเรื่อง gameplay และก็บอส แม้ว่าคอนเทนต์มันจะน้อยที่สุดแต่มันก็ดันสนุกที่สุด เอาเป็นว่าโดยรวมแล้วภาคเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ พอได้มาเล่นแบบจัดเต็มก็ยิ่งรู้สึกได้เลยว่าที่เขาบ่นกันในอินเทอร์เน็ตอะมันไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลย แต่ถ้าเกิดจะถามว่ามัน enjoy ได้ไหม ผมว่ามันก็ใช้ได้อยู่ ยิ่งถ้าเกิดเราได้เล่นพวกเกราะอย่าง Shadow Armor แล้วเรามีความสุขกับมัน เกมมันก็จะสนุกขึ้นเยอะจริงๆ ก็คือถึงแม้ว่ามันจะสู้ภาคเก่าไม่ได้ แต่ยังไงมันก็คือ Megaman X มันคือเกมเก่าที่ยังพอ enjoy กับมันได้อยู่เหมือนเดิม แม้ว่าทุกอย่างมันจะไปไม่สุดเพราะมันเหมือนโดนรีบเข็นออกมามากเกินไป น่าเสียดายนะ ถ้าเกิดเขาตั้งใจทำดีๆ เขียนเรื่องดีๆ ภาคนี้มันก็จะเป็นอีกภาคหนึ่งที่สมบูรณ์แบบ แล้วสำหรับเพื่อนๆที่เคยเล่น Megaman X หก กันมาก่อนแล้วครับ คิดเห็นยังไงกับภาคนี้กันบ้าง อย่าลืมมาแชร์ให้ฟังลงกันในคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับ โอเค สำหรับวิดีโอตอนนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้ตรงนี้กันละกัน ผมทำเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับภาค หก ที่ไม่รู้ว่ายังมีคนรอดูอยู่ไหม ส่วนภาค เจ็ด กับภาค แปด รวมไปถึงภาคอื่นๆ อย่างพวกภาค Mega Man Zero อะไรพวกเนี้ย ถ้าเกิดอยากดูก็คอมเมนต์กันไว้กันละกัน ผมอาจจะไม่ได้เอามาทำในทันทีเร็วๆนี้ แต่ถ้าเกิดมีโอกาสเหมาะๆยังไงก็ไม่พลาดแน่นอน เพราะว่าซีรีส์ Megaman เนี่ยยังไงมันก็เป็นเหมือนอีกเรื่องราวหนึ่งที่เติบโตมาพร้อมกับผม ถ้าเกิดเปรียบเทียบแล้วมันก็แทบจะไม่ต่างอะไรกับ Resident Evil เลย แค่ Resident Evil อ่ะเขาปัง ส่วน Megaman มันคงน่าจะยากถ้าเกิดจะฟื้นฟูในยุคนี้ เอาเป็นว่าในอนาคตก็มาติดตามชมกันแล้วกันนะครับ ว่าผมจะเอาภาคไหนมาพูดถึง แต่ว่าสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ